วันนี้เราจะมาสอนโหลดเกมมันๆสักเกมหนึ่งนะฮะ ก็ พอคุณ เข้ามาใน Play Store แล้วนะฮะสักครู่ ออกมาก่อนนะฮะ ออกไปแล้วใช่ไหมคุณก็กดเข้าไปใน Play Store เข้ามาแล้วใช่ไหมก็จะเป็นแบบนี้แล้วคุณให้กดไปอันดับสูงสุด มันจะมี 6 ตัวเลือกนะฮะ แบบเสียเงินและไม่เสียเงิน นะ
น้องหนูเอาอะไร ค่ะ
สักครู่ครับ ก็ลงมาครับเลื่อนลงมา นี่ครับ เกมนี้นะฮะ ผมไม่ค่อยจะชอบเท่าไหร่ เกมหนึ่งแล้วนะ เกมนี้โหลดได้ครับ
อ้าว อีกแล้วเหรอ เมื่อไหร่
ต่อไปครับ แล้วก็เกมนี้ครับ นะฮะ นี่กัสตาเวกัน
มาอีกแล้วครับข้าวเหนียวสองห่อครับ โอ้อุ้มไปอุ้มมาเหนื่อยแล้วครับ
เกมนี้
รถเข็นมันก็ปีนว่ะมันไม่ยอม เดินมันก็ไม่เดิน
ต่อไป
เดี๋ยวบ้าไปแล้ว
ก็
แต่
เออทำไมไม่
ต่อไปก็
ชินให้จิ๊บร้อยได้ค่าไก่นะ ให้อยู่บ้านแล้วนะตาชิน
เกมนี้นะ
ไอ้ตี้มึงนั่งดีอะไรวะเป็นคนให้ตังค์เหรอวะ
เกมนี้นะฮะ ขอประทานโทษด้วยนะครับ ลูกค้านะฮะ ลูกค้านะ
เขาบอกแล้วเดี๋ยวเมื่อวานแล้ว เอ้ยตาถูกนะตาให้ตังค์
ลูกค้าครับลูกค้าขอประทานโทษดีนะ ลูกค้าคุยกัน
ล็อกบ้านแกก็ไปเรียกเล่นกับมัน
แล้วก็ลูกค้าอีกแล้ว ลูกค้าเนี่ยคุยกันนี่ครับเกมนี้
เออโผล่ไปงั้นแหละมันมั่วไอ้ตี้มันมั่วเอาอะไรกับมันตีมันมั่ว
เดินวิ่ง อะไรได้หมด
เอาข้าวเหนียวให้พี่ตูนด้วยคร่ับได้กินชิ้นเดียว
แค ตรงโอเค มีแค่นี้แหละครับ
เหนียวสองห่อครับ
เพื่อขอลากันไปก่อนนะฮะ
ตัวใครก็ตัวมัน
สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ